น้องเนยครับ ในเมื่อมีของครบทุกอย่างแล้ว ถ้าจะต้องเลือกสักหนึ่งชิ้น ที่จะบอกว่านี่คือของที่น้องเนยแบบรู้สึกแบบว่าฮิวใจน้องเนยที่สุดนะฮะจากผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะฮะตรงนี้ในตะกร้านี้จะเลือกชิ้นไหนดีครับน้องเนย นี่เอาแล้วเอาแล้ว ชิ้นไหนที่ฮิวใจน้องเนยที่สุด นี่เลือกเลือก มีเขย่าเขย่าดูด้วยนะฮะ ชิ้นไหนฮิวใจน้องเนยที่สุดครับ ได้ไหม ได้ไหมความสามารถเขานะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เออมีไหมมีไหมอ๋ออยู่ในนี้ขอพี่ขออนุญาตหยิบนะครับ อุ้ยทุกคนฮะเขาซ่อนไว้หลายอย่างเลยฮะ ก็คือ milk chocolate นะ พี่ขอดูหน่อยได้ไหมครับ อ๋อมีอีกอันหนึ่งฮะ ก็คือบราวนี่ช็อกโกแลตเลือกอะไรครับ milk chocolate milk chocolate หรออ่าทุกคนครับ milk chocolate คือสิ่งที่ฮิวใจอ่ะถือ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 และทุกคนครับ milk chocolate คือสิ่งที่ฮิวใจน้องเนยมากที่สุดเลย น่ารักมากครับ เอาล่ะ ถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับ วันนี้หนุ่ยแบบดีใจมากๆเลยนะครับนะฮะ อ๋อ ก่อนไป พี่ขออนุญาตถ่ายรูปคู่กับน้องเนยได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับหม่ามีพ่อหมี ขอโอกาสนิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับ ช่วยกันขายของฮะปรบมือให้หน่อยครับ <laughs> แล้ววันนี้สุดๆไปเลยจริงๆนะครับ กับเด็กฝึกงานเซเว่นคนใหม่ของเรากับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ พร้อมกับกิจกรรมมากมายที่มาฮิวใจทั้งมัมหมี่พ่อหมีกันในงานของเราในครั้งนี้ยังไงก็ต้องฝากกับทุกคนด้วย ถ้าสมมุติว่านะฮะอยากจะฝากท้องนะครับ ก็ไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นได้เลย เพราะมีอาหารที่อร่อย มีขนมที่อร่อยมากๆนะครับ และที่สำคัญในช่วงนี้ครับมีน้องเนยนะครับ เด็กฝึกงานเซเว่นคนใหม่ที่รอทุกท่านที่หน้าร้านเซเว่นนะครับ เข้าไปก็ยังเจอหลากหลายแพ็กเกจแบบนี้ที่มีรูปของน้องเนยจะได้ฮิวใจนะฮะทั้งอิ่มทั้งท้อง อิ่มทั้งใจด้วยนะครับกับน้องเนยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ส่งเสียงดังๆให้กับเด็กฝึกงานเซเว่นคนใหม่น้องเนย แล้ววันนี้น้องเนยจะล่ำลาทุกคนนะครับ ด้วยการลงไปหาทุกคนเลยครับ